สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะ วิชาวิทยาศาสตร์ในชั่วโมงนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนเรื่องการจัดกลุ่มของวัสดุนะคะ ก่อนที่เราจะไปเรียนนะคะ เรามาทบทวนความรู้เดิมกันก่อนนะคะว่าวัสดุที่ใช้ทำของเล่นแล้วก็ของใช้นะคะ มีมีลักษณะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ แล้วก็มีสมบัติเป็นอย่างไรนะคะ เขาบอกว่าวัสดุที่ใช้ทำของเล่นของใช้นะคะ มีหลายชนิด วัสดุแต่ละชนิดนะคะ จะมีสมบัติที่สังเกตได้เหมือนกันหรือแตกต่างกัน อย่างเช่นสี รูปร่างหรือว่ารูปทรงนะคะ ขนาด น้ำหนัก ความแข็งและความอ่อนนุ่ม ลักษณะของพื้นผิว สภาพยืดหยุ่น แล้วก็ชนิดของวัสดุที่ใช้ทำวัตถุนะคะ หรือจะเป็นเนื้อของวัสดุและการใช้งานนะคะ มาดูนะคะตัวอย่างสมบัติของวัสดุนะคะ นักเรียนสังเกตดูในภาพนะคะ จะมีเสื้ออยู่สองตัวนะคะ สิ่งที่เหมือนกันในภาพนะคะก็คือหนึ่งทำจากวัสดุชนิดเดียวกันก็คือทำจากผ้านะคะ แล้วอย่างที่สองก็คือเสื้อสองตัวนี้นะคะ จะมีหลายสีที่เหมือนกัน อย่างเช่นเสื้อสีเหลืองนะคะ ก็จะมีสีเขียวสีแดงปะปนกันไปใช่ไหมคะสามอย่างที่สามก็คือมีประโยชน์และการใช้งานเหมือนกัน ประโยชน์ของเสื้อนะคะ ก็คือให้ความอบอุ่นแก่ร่างกายนะคะ แล้วก็ปกปิดร่างกายนั่นเองค่ะ ส่วนสิ่งที่แตกต่างกันในภาพนะคะ ก็คือขนาดของเสื้อนะคะ ขนาดแตกต่างกัน อย่างเช่นเสื้อสีเหลืองจะเป็นเสื้อของเด็กใช่ไหมคะ ขนาดก็จะเล็ก ส่วนเสื้อสีฟ้านะคะ ก็จะเป็นของผู้ใหญ่นะคะ ขนาดก็จะใหญ่ขึ้นขึ้นมานะคะ แล้วก็ข้อที่สองนะคะ ก็คือลวดลายต่างกันนะคะ สังเกตดูนะคะว่าลวดลายของเสื้อสองตัวนี้นะคะ จะมีลวดลายไม่เหมือนกันนะคะอ่ะถัดไปนะคะ การจัดกลุ่มตัวอย่างนะคะ เราสามารถจัดออกได้เป็นสองกลุ่มนะคะ ก็คือหนึ่งกำหนดเกณฑ์นะคะ กลุ่มที่หนึ่งคือการกำหนดเกณฑ์ ส่วนกลุ่มที่สองก็คือจำแนกหรือจัดกลุ่มให้ตรงให้ตรงตามลักษณะนะคะอ่ะเรามาดูนะคะ การจัดกลุ่มแบบที่หนึ่งนะคะ คือการจัดแบบกำหนดเกณฑ์นะคะ เราจะใช้เกณฑ์ เกณฑ์ที่ใช้ในการจัดกลุ่มของลักษณะของวัตถุนะคะ ก็จะมีอ่ะก็จะมีดังนี้นะคะ ก็คือหนึ่งมีสีใช่ไหมคะสองก็คือรูปร่างหรือรูปทรงสามก็คือมีขนาดสี่ก็คือน้ำหนักห้านะคะ ก็คือความแข็งและก็ความอ่อนนุ่มหกลักษณะของพื้นผิวเจ็ดสภาพยืดหยุ่น แปด ชนิดของวัสดุที่ใช้ทำวัตถุ เก้า เนื้อของวัสดุและก็สิบนะคะก็คือการใช้งานนะคะอันนี้คือการจัดกลุ่มโดยการกำหนดเกณฑ์นะคะ อ่ะมาดูตัวอย่างการกำหนดเกณฑ์นะคะจะมีอยู่ด้วยกันสองกลุ่มนะคะมาดูกลุ่มที่หนึ่งกลุ่มที่หนึ่งนะคะจะเป็นเสื้อลูกบอลช้อนแล้วก็กะละมังใช่ไหมคะส่วนกลุ่มที่สองก็คือมีลูกบาสเกตบอลหนังสือตุ๊กตาช้างแล้วก็กล่องดินสอนะคะเราจะจัดกลุ่มนี้นะคะ อ่ะ การจัดกลุ่มของวัสดุทั้งกลุ่มที่หนึ่งแล้วก็กลุ่มที่สองนะคะเราจะใช้โดยการ แบ่งออกเป็นสีนะคะจะสังเกตว่ากลุ่มที่หนึ่งแล้วก็กลุ่มที่สองเนี่ยจะมีหลายหลายสีใช่ไหมคะ อ่ะถัดไป ถัดไปนะคะมาดูกลุ่มที่หนึ่งกับกลุ่มที่สองเหมือนเดิมนะคะกลุ่มที่หนึ่งก็คือเป็นเหรียญบาทกลุ่มที่ไอกลุ่มที่หนึ่งมีเหรียญบาทมีช้อนแล้วก็มี ลวดทองแดงนะคะ ส่วนกลุ่มที่สองจะเป็นฟองน้ำผ้าเช็ดตัวแล้วก็หมอนนะคะเราจะจัด กลุ่มที่หนึ่งกับกลุ่มที่สองนะคะจัดกลุ่มวัสดุก็คือชนิดของวัสดุที่ใช้ทำวัตถุนะคะสังเกตดูว่ากลุ่มที่หนึ่งนะคะเราจะใช้พวกโลหะใช่ไหมคะ อ่ะใช้พวกโลหะในการทำวัตถุนะคะส่วนกลุ่มที่สองนะคะจะใช้ผ้าหรือว่าฟองน้ำในการทำวัตถุนะคะ อ่ะต่อไปนะคะ อย่างที่สองเลยก็คือจำแนกหรือจัดกลุ่มให้ตรงตามลักษณะนะคะนักเรียนจะต้องจัดกลุ่มวัสดุที่มีสมบัติหรือลักษณะเหมือนกันให้อยู่ในกลุ่มเดียวกันนะคะอ่ะเรามาดูนะคะ มีอะไรบ้างตัวอย่างนะคะก็จะมียางลบหนังสือกระเป๋าผ้าลูกบอลพลาสติกช้อนแล้วก็กระป๋องโลหะนะคะเราจะจัดกลุ่ม สิ่งของเหล่านี้ได้อย่างไรนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูนะคะตัวอย่างที่หนึ่งเลยก็คือจัดกลุ่มนี้ หนึ่งเลยคือจัดกลุ่มวัสดุคือคือสีนะคะจัดออกเป็นสีก่อนมาดูกลุ่มที่หนึ่งมีสีเดียวกันอะไรบ้างที่มีสีเดียวกันก็อย่างเช่นยางลบใช่ไหมคะยางลบกระเป๋าผ้าช้อนโลหะแล้วก็กระป๋องโลหะนะคะส่วนกลุ่มที่สองมีหลายสีหลายสีก็คือจะมีลูกบอลพลาสติกแล้วก็หนังหนังสือใช่ไหมคะอันนี้คือการจัดกลุ่ม ออกเป็นสีนะคะ อ่าต่อไป เราจะจัดกลุ่มวัสดุได้อะไรอีกบ้างคะนอกจากสีแล้วเรายังสามารถแบ่งออกเป็นรูปร่างได้ใช่ไหมคะก็คือกลุ่มแรกจะมีรูปร่างเป็นสี่เหลี่ยมอ่ะอะไรบ้างที่มีรูปร่างเป็นสี่เหลี่ยมก็อย่างเช่นยางลบ กระเป๋าผ้า หนังสือใช่ไหมคะ อันนี้ก็จะมีรูปร่างเป็นสี่เหลี่ยม ส่วนกลุ่มที่สองนะคะ ไม่มีรูปร่างเป็นสี่เหลี่ยม อะไรบ้างที่ไม่มีรูปร่างเป็นสี่เหลี่ยม ก็อย่างเช่น ลูกบอล พลาสติก ช้อนโลหะ หรือว่ากระป๋องโลหะนั่นเองนะคะ อ่ะต่อไปกลุ่มที่สามเราจะจัดกลุ่มที่ทำอ่ะชนิดของวัสดุที่ใช้ทำวัตถุนะคะ กลุ่มนี้นะคะก็คือกลุ่มที่หนึ่งทำจากโลหะ อะไรบ้างที่ทำจากโลหะ ก็จะมีกระป๋องโลหะ แล้วก็ช้อนโลหะใช่ไหมคะ ส่วนกลุ่มที่สองก็คือไม่ได้ทำจากโลหะ มีอะไรบ้างที่ไม่ได้ทำจากโลหะนะคะ ก็จะมีลูกบอล พลาสติก กระเป๋าผ้า หนังสือแล้วก็ยางลบนะคะ เห็นไหมคะว่าเราสามารถจัดกลุ่มออกเป็นได้หลายกลุ่มนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีเป็นรูปร่าง เป็นชนิดของวัสดุที่เรานำมาทำวัตถุนะคะอ่ะเรามาดูใบงานของเรา ใบงานนะคะ ให้นักเรียนนะคะทำใบงานในวิชาวิทยาศาสตร์หรือหรือว่าในแบบฝึกหัดวิทยาศาสตร์นะคะ เรื่องการจัดกลุ่มวัสดุนะคะ จะมีการจัดกลุ่มวัสดุหนึ่งแล้วก็การจัดกลุ่มวัสดุสองนะคะ จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดสองใบงานอ่ะมาดูใบงานแรกนะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะเขาบอกว่าให้เราสังเกตดูหมวกนะคะ หมวกนะคะจะมีอยู่อ่ะหมวกในภาพนี้นะคะ จะมีสีแดงนะคะ หมวกในภาพนี้มีสีแดง สีสีของหมวกคือสีสีแดงนะคะ พื้นผิวของหมวกนะคะ จะมีลักษณะที่ขรุขระนะคะอ่ะ ส่วนเนื้อของวัสดุนะคะ หรือเนื้อของหมวกนะคะ จะมีลักษณะที่นุ่มนะคะ สภาพของหมวกนะคะ จะมีสภาพยืดหยุ่นนะคะ มีสภาพที่ยืดหยุ่น ส่วนภาพที่สองนะคะก็คือ กระดาษนะคะ สีของกระดาษนะคะจะเป็นสีขาวนะคะ เป็นสีขาวมีผิวเรียบนะคะ เนื้อของวัสดุนะคะจะ แข็งแล้วก็ฉีกขาดได้ง่ายนะคะ ส่วนสภาพนะคะ สภาพของกระดาษนะคะ จะไม่ยืดยืดหยุ่นนะคะ อ่ะถัดไปในข้อที่ ข้อที่สามนะคะ ข้อที่สามก็คือยางลบ ลักษณะของยางลบหรือว่าสีของยางลบนะคะ จะเป็นสีแดง ส่วนข้อที่สี่ตุ๊กตาหมีนะคะ ตุ๊กตาหมีจะมีสีสีน้ำตาลนะคะ สีน้ำตาล ต่อไปนะคะไปดูใบงานที่ที่สองนะคะ ใบงานที่สอง ให้นักเรียนจัดกลุ่มอ่ะจัดกลุ่มของวัสดุนะคะ เกณฑ์ที่ใช้ในการจัดกลุ่มของวัสดุสี่อย่างเนี้ย เราจะใช้ เกณฑ์อะไรนะคะ คุณครูยกตัวอย่างอย่างเช่นเกณฑ์สภาพยืดหยุ่นนะคะ เพราะว่าวัสดุสองอย่างนี้จะมีสภาพยืดหยุ่นแล้วก็ไม่ยืดหยุ่นนะคะอ่ะมาดูกลุ่มแรกนะคะ กลุ่มแรกยืดหยุ่นได้ อะไรบ้างที่มันยืดหยุ่นได้ กระดาษยืดหยุ่นได้ไหมยางลบยืดหยุ่นได้ไหม นักเรียนก็เขียนลงไปในช่องนะคะ ส่วนกลุ่มที่สองก็คือยืดหยุ่นไม่ได้ อะไรบ้างที่มันยืดหยุ่นไม่ได้ นักเรียนก็ดูภาพแล้วก็นำลงมาเขียนนะคะ เอาละค่ะสำหรับชั่วโมงนี้นะคะ ก็ได้หมดเวลาของคุณครูแล้ว เอาไว้เจอกันใหม่ในชั่วโมงถัดไปนะคะ วันนี้คุณครูขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ